ก็สวัสดีนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างในการ เล่นเพลงนะครับ ที่ครูจะกำหนดให้นะครับ อย่างแรกมาหน้านี้ ให้นักเรียน เลือกไว้ที่ Songbook นะครับ ที่มันมีขีดสีเหลือง3ขีดเนี่ย ขึ้นอยู่นะครับ Songbook นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ Christmas Collection นะครับ Choral Collection แล้วก็ไปที่เพลงที่2ครับ Auld Lang Syne นะครับ Auld Lang Syne อันนี้ เห็นไหมครับ Auld Lang Syne อันนี้นะครับ เนี่ยที่ครูจิ้มนะครับ แล้วกดไปที่มือขวานะครับคำว่า Write นะครับคำว่า Write อันนี้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ แล้วก็ลองเล่นตามจุดสีฟ้านะครับ ที่มันจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วให้เรากดตามจุดสีฟ้านะครับ ไปกันเลยครับ เริ่ม โอเคครับ ของครูได้คะแนน 97% นะ 97% นะครับ ใครได้คะแนนเยอะกว่าครูก็ เก่งกว่าครูแล้วนะครับในตอนนี้นะครับ ใครได้คะแนนเท่าไหร่ก็เอามาแชร์กันครับ ขอบคุณครับ